โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพตดาเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ จงทำความรักของลูกให้เป็นกำลังของภูเขาไฟที่เข้มข้น และกระจายคลื่นของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด วันนี้บัพตดากำลังดูสามเส้นบนหน้าผากของลูกทุกคน เส้นแรกก็คือ โชคของการได้รับการหล่อเลี้ยงของพระเจ้า ลูกนั้นได้รับโชคของการหล่อเลี้ยงของพระเจ้านี้ครั้งเดียวเท่านั้นตลอดทั่วทั้งวงจร ในยุคบรรจบพบกันนี้เท่านั้นและไม่มีเวลาอื่นใดที่การหล่อเลี้ยงนี้จะสามารถถูกให้โดยพระเจ้า ลูกไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการหล่อเลี้ยงนี้จากพระเจ้า เส้นที่สองในโชคของลูกก็คือ เส้นของการศึกษาพระเจ้า โชคที่ลูกนั้นมีการศึกษาของพระเจ้านั้นแสนจะยิ่งใหญ่ พระเจ้าเองนั้นได้มาเป็นครูของลูกและก็สอนลูก เส้นที่สามของโชคก็คือเส้นของการบรรลุผลที่ลูกได้รับจากพระเจ้า คิดถึงซิว่าลูกนั้นมีการบรรลุผลมากมายอย่างไร ลูกๆทั้งหลายนั้นจดจำรายการของการบรรลุผลของลูกได้มากเท่าไหร่ สามเส้นโชคเหล่านี้นั้นกำลังส่องแสงอยู่ที่หน้าผากของลูกทุกๆคน ลูกลูกพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณที่มีโชคเช่นนั้น ผู้ที่ได้รับสิ่งนี้ไหม การหล่อเลี้ยง การศึกษาและการบรรลุผล เช่นเดียวกับสิ่งนี้บนพื้นฐานในความศรัทธาของลูก บัพดาดาก็ยังเห็นความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณของลูก ลูกดวงญาณทั้งหลายผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า มีความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณเช่นนั้น ลูกนั้นเป็นผู้ที่สูงสุดยิ่งใหญ่ และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของทุกๆคนในโลกทั้งหมดและตลอดทั่วทั้งวงจร ไม่มีดวงญาณอื่นใดจะกลับมาบริสุทธิ์ในร่างกายและจิตใจของเขา และก็เต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด และก็ปราศจากกิเลสได้อย่างสมบูรณ์เท่ากับลูกๆดวงญาณที่อยู่ในรูปแบบของเทพ ลูกนั้นคือผู้ที่อยู่สูงสุด มีความศักดิ์สิทธิ์สุด แล้วก็อย่างร่ำรวยที่สุด ในตอนต้นๆของการก่อตั้งบัพดาดาเคยบอกลูกๆว่าลูกนั้นคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดและก็ยังได้พิมพ์ไว้ในหนังสือพิมพ์ด้วยความซาบซึ้งอย่างมากมายว่าโอมมันดาลีนั้นคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและนี่ก็เป็นคำสรรเสริญของลูกๆในตอนต้นๆของการก่อตั้งนี้ ถ้าแม้นบางคนนั้นจะมาเป็นเศรษฐีหลายๆหลายล้าน ในหนึ่งวันก็ไม่มีใครสามารถที่จะร่ำรวยเท่ากับลูกลูกนั้นเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุด อะไรคือสัญลักษณ์ ของการมาเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดของลูกเล่า มันเป็นสิ่งซึ่งเล็กมากๆที่จะทำ ผู้คนนั้นเพียรพยายามอย่างมากมายที่จะมาเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในขณะที่ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ลูกรู้จักวิธีการสำหรับสิ่งนี้ไม่ใช่หรือ ลูกๆทั้งหลายนั้น จะต้องทำก็คือใส่จุดเล็กๆเมื่อลูกใส่จุดลูกก็หารายได้มากมายและมันก็เป็นเพียงเช่นนั้นเมื่อลูกนั้นได้เพิ่มศูนย์ ที่จะเพิ่มจำนวนเข้าไป แต่ละดวงญาณเป็นจุดพ่อก็เป็นจุดและการใส่ฟูลสต็อป ให้กับละครนั้นก็ยังเป็นจุด ตราบเมื่อลูกนั้นจดจำได้ว่าลูกเป็นดวงญาณเป็นจุดรายได้ของลูกก็เพิ่มขึ้น ในทางโลกโลกก็เช่นกัน จำนวนนั้นจะเพิ่มขึ้นเมื่อศูนย์นั้นถูกเพิ่มเข้าไป อะไรเกิดขึ้นเมื่อลูกนั้นใส่ศูนย์ตามตัวเลขหนึ่ง มันก็จะมาเป็นสิบ เมื่อลูกนั้นเพิ่มหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์จำนวนก็เอาแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิธีการของลูกนั้นง่ายดาย การใส่จุดของสำนึกของการอยู่อย่างเป็นดวงญาณก็หมายถึงการสะสมสมบัติเพื่อตัวลูกเอง ต่อมาเมื่อลูกนั้นใส่จุดของพ่อ คือการจดจำพ่อลูกก็จะสะสมสมบัติมากกว่านั้นต่อมาเมื่อลูกนั้นใส่ฟูลสต็อปให้กับละครในขณะที่แสดงอยู่ในการติดต่อและมีความสัมพันธ์อยู่กับคนอื่นๆเมื่อลูกใส่ฟูลสต็อป กับอดีต สมบัติของลูกก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นดังนั้นลูกนั้นใส่จุดตลอดทั้งวันได้มากมายเท่าไหร่ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง ผู้ที่จบสิ้นกระแสที่ไร้สาระทั้งหลาย ด้วยพลังความคิดที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยพลังของลูก ได้กล่าวว่าความคิดสามารถสร้างโลกได้ เมื่อลูกนั้นมีความคิดที่อ่อนแอหรือไร้สาระ โลกที่มีบรรยากาศที่ไร้สาระก็จะถูกสร้างขึ้นมา ผู้รับใช้ที่แท้จริงก็คือคนที่จบสิ้นกระแสเก่าๆทั้งหลาย ด้วยความคิดที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยพลังของพวกเขา ดังเช่นวิทยาศาสตร์นั้นทำลายอาวุธด้วยอาวุธ พวกเขาทำลายเครื่องบินลำหนึ่งด้วยเครื่องบินอีกลำหนึ่ง ในทำนองเดียวกันกระแสความคิดที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยพลังของลูกนั้นจะจบสิ้นบรรยากาศของความไร้สาระต่างๆ เดี๋ยวนี้ให้ทำงานรับใช้เช่นนั้น คติพจน์ในวันนี้จงเป็นอิสระจากเส้นด้ายที่ละเอียดอ่อนเส้นด้ายทองของอุปสรรคและจงเฉลิมฉลองปีของการหลุดพ้น อัจฉะ โอมชานติ